แอบหน้าจอมันไม่ใช่มันแอบเอาตัวคู่รักมันปั๊มด้วยนะ
เออไม่เห็น
ไม่ก็ต้องอัดคลิปอะมีคลิป
มันก็ต้องเห็นจอมันก็ต้องเห็นจอหน้าหน้าแถบ
ไอ้ภูมิภูมิเดินออกมาหน่อยภูมิภูมิเดินออกมา
อ๋ออ๋อมาหาคลิปหน้าจอที่มันเล่น
ใช่ใช่มันต้องถ่ายจอเขาเล่นเลยครับไม่งั้นไม่ได้ครับมันเห็น
พี่ภูมิบอกให้มันยืน
พาเรากับพามันคนละระดับ
หัวหนี
นี่ไงบอกแล้วมันไปตี เอ็กซ์ จี บวกแปดมาเลยจ้ากระทาอีดอก
เอ๊ะมันไปเล่นร้านคอมแรงว่ะ
ยืนเฝ้าถ้าเยบินกูตะโกน
อย่าลืมกดยากันนะพี่ภูมิก่อนบัฟอะ
อ๋อร้านร้านนี้มันเลเซอร์ทั้งร้านเลยครับที่มันใช้อยู่
User joined your channel.
ชวนชวนตี้ชวนตี้
เฮ้ย
เลเซอร์ทั้งร้านร้านเนี้ย
ชวนตี้
ร้านใหญ่ร้านใหญ่เก้าอี้
ทีมชวนตี้หน่อย
การจอก็พัน
โอ้ยดูกูเขย่าด้วย
ภูมิภูมิบัฟภูมิบัฟ
อ่ะบัฟ
ไม่ไม่ไม่
หมอหมอบัฟ
อย่าเพิ่งบัฟหมอบัฟเออ
เขย่าพุ่ง
กูกินยายังน่ะ
ใจดีชอบ
เฮ้ยกดกดยาด้วยกดที่ให้ไปด้วย
เออน่ารักใจเดี๋ยวเดี๋ยวทำมือรูดทำมือรูดทำมือรูด
เอ้าเปลี่ยนกระต่ายด้วยเหรอ
ไอ้ เหี้ยแปลงร่างทำควยเลยวะน่ะ
อ๋อมันได้นี่เพิ่มไงมันได้นี่เพิ่มมันได้นี่เพิ่ม
โอ้ไอ้เหี้ยแต่มันตียาก
ได้เลือดได้เลือดอีกได้เลือดอีกได้เวทได้นู่นนี่นั่น
บัฟเลยนะฮัลโหล
อ่าบัฟเลยบัฟเลย
นี่หนีเนี่ยง่ายลงมาแต่
กดกดบัฟยัง
ขย่ม
ผมบัฟนะ
ไปดูพรุ่งนี้ขย่ม
แล้วจะสู้ได้เหรอออฟแหลกนะ
ไม่แหลกไม่แหลกเล่นได้พอเล่นได้
โอเค
ดูดอะไร
ไม่อยากดูเลยว่ะพี่ผมวิ่งหนี
ดูดกลับยังดูดกลับยัง
Hey, wake up.
อยู่กันที่ไหน
โอ้ยความตื่นเต้นมาแล้วครับ
แป๊บนึงนะดูดแล้วดูดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวพี่เอาเหมือนที่ซ้อมเลยนะพี่
อ่าแป๊บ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 ขอเช็ค stat
ไปเต็มสูตรว่ะ
ดูดกันเนอร์ยัง
ไอ้เหี้ยนั่นมันฉลาดนะเนี่ย
ที่มันแปลงร่างมันไม่อยากให้ลูกโป่ง
กดยา กดยาแคสยา
มันกดลูกโป่งไปแล้วเว้ย
มันได้มันได้ลูกโป่งบอลลูนว่ะ
ไอ้เหี้ยได้ลูกโป่ง
ได้สอง stack
เฮ้ยแต่มันก็สู้อันนั้นไม่ได้นะ
อุ้ยแตกเลยเหรอ
ได้หมดอะแต่มัน stack แค่เจ็ดสิบเก้าสิบไงอันนั้นอันนั้นมันสองร้อยกว่า
อย่าลืมบัฟมังกร
พอๆกันน่ะเพราะว่า
บัฟวอลบัฟมังกรบัฟยังครับ
เออวอลเอ้ยบัฟวอลยังไม่
วอลบัฟแล้ววอลบัฟแล้ว
มังกรมา
เชบัฟแล้วเชบัฟแล้ว
มาบัฟแล้วบัฟเลือดป่ะ
พระบัฟเลือดเลยพระบัฟเลือดเลย
ลุยดิ
อ้าวสีไม่ออกอีกสีนึง
สีไม่ออกพี่ภูมิสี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 ฟ้าสีฟ้า
อ่ะตีกันไม่โดนไอ้สัตว์
เหี้ยตีกันไม่โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปใกล้ต้องไปใกล้ๆว่ะ
ต้องใกล้กว่านี้
พี่ออฟอย่าไปเดินนะพี่
พี่ออฟอย่าเดินนะ
โค้ชบอยหยุดแล้ว
เฮ้ยใครมาเดินใครมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเข้ามาอยู่ตรงกลางทำไม
เออไอคนที่อยู่ตรงกลางใคร
ไอ้
พี่ปุย
รักฉันยาปาฉัน
ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มีคนวิ่งไปวิ่งมา
ไอ้รักฉันยาปาฉันนะเข้าไป
มันตียังไม่โดนแล้วไง
ไม่ใช่ตะปุยมันมี
เอรักกันอย่ามาฉัน
อุ้มอ่ะเดินแทรกออกมา
บัฟมันบัฟเดฟ
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นผมเห็นแค่มีคนเตรียมดีเฟนเดอร์ครอบเลยโคตรเหี้ยไม่รู้ว่า
เฮ้ยไม่ใช่ตะเกียระยะมันไม่ถึง
ยามไม่ถึงครับคุณยังโดนเลย
ระยะมันไม่ถึง
ใช่
ต้องมันต้องเข้าใกล้กว่านี้
เหี้ยแข่งกับไม่ยากคือว่า
ตอนนี้ถ่ายทอดสดกันอยู่สองอัน
ดูพุงหมีดิดูพุงหมีดิ
เออ
มาละมาละมาละ
พุงมันเริ่มเลย
เฮ้ยพี่ภูมิพี่สียังอะพี่
มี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 
กดกด
เอาเลยปะแล้วมันอ่ะ
กดเลย
น้องเนี่ยดูของในไลน์กูด้วยว่ะแต่นี่คนไลน์
อ้าวคืออะไรอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยออฟเซนแบบนี้เสียเปรียบมันว่าหยุดก่อนเปล่า
ไม่ไม่
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคไอ้เหี้ยไม่โดนอีกแล้ว
อะไร buff defense ใครอ่ะอ๋อมี defense ด้วยเหรอลัมปี้อี
ก็มันอยู่ในตี้ไงเคียมตีกันไม่โดนหรอกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตาย
เออ
โอ้ยออฟเซนเลือดไม่ลดเลยอะแค่นั้นเจ็บ
เฮ้ยตะกี้มัน buff defense อะ
มันอยู่ในตี้เปล่า
เย็ดลง
เย็ด
อ่า
เออ
เออ
หนึ่งศูนย์
ขนาดเขียวแดงหลุดก่อนนะเว้ยเย็ดเข้
โอ้ยพี่พี่มันมี buff defense นี่หว่าอย่าเพิ่งเขียวแดงดีกว่าอย่าเพิ่งเขียวแดงดีกว่ารู้สึกว่ามันรู้สึกเสียเปรียบปะ
เหี้ยด้านบานแล้วไอ้วันดับพิยา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แป๊บแป๊บแป๊บเงียบๆหน่อยเฮียกู
เออให้เขาทำสมาธิ
กูตื่น กูกดดันไม่ใช่อะไรกูเนี่ยกดดัน
แป๊บแป๊บพี่ออฟ
เออ
อันนี้หนึ่งกระทงเลยนะบอกมัน buff defense อะ
ผมผมไม่รู้นะว่า buff defense
อยู่ในตี้เหรอ
ไปไกล
ไม่เป็นไรครับ buff defense ไม่เป็นไร มันไม่ได้ครับ
โอเคโอเค
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับ
แค่กดเล่น
เหี้ยหน้าจอมันเอารถธรรมยามาตั้งด้วยว่ะเหี้ยต้องใส่เป็นแม่งรักสุด
เออไอกระดิ่งผมแม่งจะหมดแล้วช่างแม่ง
ไอ้เหี้ยมีคนด่าแล้วไอ้
พร้อมยังอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่า
พี่ภูมิเขียวแดงเร็วไปอ่ะ
ใช่ใช่แค่คือตอนแรกมันมันช้าเว้ย
เจ๊ว่าอุ
แต่เมื่อกี้เราโดนโกงไปหน่อยนึงเลยอ่ะ
เลือดออฟไม่เต็มเหรอ
น่า
ใช่ใช่ไม่เต็ม
ยิวให้แล้วหนึ่งทีที่เลือดไม่เต็ม
เข้าไปให้มันเป็น
ผมว่าแม่งเราเสียเปรียบเองนะมันกดขนมปังมันเลือดลดเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ขนมปัง
เมื่อกี้มันมันขี้โกงไม่ใช่เหรอมันรับแน่นะ
อ่ะพร้อมไอ้เหี้ยแล้วบอกแป๊บไอ้สัตว์ดีนะกูยังไม่ลั่น
ไอ้เฮียกูกด buff ไปแล้ว
ภูมิรอรอแบบมันบ้างอ่ะรอเขียวแดงแบบ
ได้ได้ได้
หน้าหีอ้วนทำยากไอ้สัตว์จะตอบรถไปเนี่ยเกลียดเยอะว่ะ
ไอ้เชี่ยมืออัดคลิปไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวออกออกออกเข้ามาในอยภูมิภูมิผมออกเข้ามา
เออมันกันกัน
คืออะไรนะ
ออกเข้าใหม่ออกเจนเข้าใหม่ rebuff
ดีบัฟม้ากับมังกร
เรื่องแนวใช่ไหม
พี่ตีพี่ตี
ใช่
ฮะ
ไปมาห้องล่างหน่อยมีอะไรจะถาม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้อยู่บ้านนี่เขาอยู่ดิเขาแข่งกันอยู่พี่เป็นเชฟไง
เอาเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวไปคุยด้วย
เขาตีหน่อยครับพี่ทีม
อันนี้เขาเขาตีกันแนวไหนพี่
แนวสองแนวสอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใช้สมาธินะ
เอิร์ธมึง
ขอเงียบๆขอเงียบๆ
ก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งพูดอะไร
ใช่
กูขออยู่เงียบๆเอ่อตอนเนี้ยคือแม่งมีคนหนึ่งเว้ยที่ที่แปลงเป็นตัวใหญ่ๆ แล้วแม่งมาเดินข้างหลังพอดีแล้วเมื่อกี้จอแม่งแบบแม่งมาบังจอพอดีไม่เห็นตัวเคลีไอ้เหี้ยถูกจังหวะด้วยนะ
คือแม่งตัวสูงใช่ไหม
เออคือตัวมันใหญ่ไงตัวที่ลอยๆที่ drop ของที่มันเป็นที่ไอเนี้ยจากดันเสกอะ
เออ
เขียนจริง
ใครก็ได้แชร์ที่แบบคลิปออฟเซนเล่นลงไปในในนั้นหน่อยดิที่อ้วนมันแชร์มันจะได้ดูกันว่าที่ออฟเซนไม่รู้จริงโอเค
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
เฮ้ย buff เป็น buff mage ให้ใหม่ทีเด็
ไอ้อ้วนมันแพร่ภาพสด
ฮัลโหล
อย่างเงี้ย
นี่กูมั่นใจแล้วกูมั่นใจแล้วไอ้เหี้ย
ใครเอ้ยใครเล่น mage เออ
เซนดูดผมด้วยนะอย่าลืมฮัลโหล
อืมอืมอืม
จะเริ่มยังอ่ะ
มันบอก
ถามมันพร้อมยัง
มั่นใจกูมั่นใจแล้ว พี อี กดยาอะไรเมื่อกี้ที่อยู่ใน
โอ้บอกให้มันเถอะกดยา
ยาเหี้ยไม่มี
ยาปั๊ม
แบบ
แม่งดูดูในหน้าจอเซนก็รู้แล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอกตัวตัวคู่รักยังไม่ออนเลย
มันต้องให้ออฟเซนมาโพส
แต่ ออฟแต่ออฟออฟ buff ยังติดอยู่นี่หว่าโอ้ยผม
อืมอืม
ไอยาเวทเหี้ยนี่แม่งไม่เพิ่มเขียวแดง
ไม่ไม่เดี๋ยวรีใหม่เลย เออฮะกินเลย กินเลยกินเลย
อะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
buff เราพร้อมเปล่า buff บอล buff สวอต buff อะไร
หมดแล้ว
พร้อมครับ
สวอตหมดแล้ว
บัฟบัฟหมดแล้ว
บัฟมังกร buff ม้าออนเลย buff มังกร
รับละ
ดูอีกรอบนะ ถ้า defense มัน skill อ่ะมันอยู่ซี่เดียวกัน
เอ้าลืมเรียลืมลืมไม่นี่รับ ลืมโยนลืมโยน
อ้าววิ่งไปไหน
เอามันหายไปไหนวะ
ออกไปรีมังกรมาชัวร์
มันบอกเฮ้ยกูโดนไม่ได้กูโดน
กินเลยกินเลย
เออแล้ว
ชนตี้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 
พี่ทีมชวน
ได้กินเองเอาไป
พี่ทีม
ตู้เลย
พี่ทีม
ได้กิน
อืมโดนแล้ว
โอเคพร้อมไหมอ่ะบัฟมังกรโอเค
ก็เราเงียบ
ดูดดูดดูด gunner ยังพี่
ดูแล้วดูแล้ว
เอาเติมเลือดให้เต็มด้วย
เราต้องเราต้องเขียวแดงแบบพอดีกับมันนะพี่ภูมิเดี๋ยวเรา
เออโอเคโอเค
เสียเปรียบ
ภูมิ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 ขยับมาด้านข้างอย่างนี้นึง
มีคนถ่ายคลิปอันนี้ไว้บ้านรักฉันอย่าพาฉันเลย
มีคนถ่ายคลิปอยู่
เขียวแดง
เนี่ยมันแม่งไปไกลกว่าเราอีกนี่ไง
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยมัน buff เว้ย buff
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋ออีดอกเดินเข้าไปใกล้ตัวนู้นด้วยอ่ะล้ำไปอีก
ที่ตีกันไม่โดนเลย
เข้าไปอีกนิดพี่
พี่พี่อย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวเขียวแดงมันหมดก่อนนะ
เออ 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 เออ
แรกดิ
จัด
แดงมันหมดแล้ว
เราเงียบ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เขียวแดงมันขึ้นอ่ะ
อ๋อมันออกชวนตี้ใหม่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมี part สองด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย part สองได้ด้วยเหรอ
ก็เขียนอยู่
User joined your channel.
พี่ภูมิมีเขียวแดง reset ยัง
ไม่มี
มันหนึ่งนาที reset อ่ะ
User joined your channel.
ไม่ออกออกตี้แล้วเข้าชวน ชวนเข้าตี้ใหม่
User left your channel.
ออกตี้ชวนตี้ใหม่ลงเหมือนเดิมไอสัตว์
ลงอยู่
เหมือนเดิม
ควายไอ้เหี้ยสองสียังโกง
ขนาดโกงขนาด
ควายสะใจสัตว์
แดกดินไม่ได้เอสเค
ไอ้ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ไม่โกงนะไปยืนตรงคนตรงนั้นอ่ะ
เออ
ก๊อปก๊อปขอยานี่หน่อยยาเวทกับยา defense
เอาเอาที่พี่ตี้เลยพี่ตี้
พี่ตี้พี่ตี้ขอยาหน่อยพี่
พี่เดวเดวใครเดวออฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลยใช่
บอกเลยนะแม่งเร็วมากว่ะ
มันถอยมาถอยมาถอยมา
เอาอะไรนะออฟ
อ๋อ เขียวแดงนี่คือดีกับกระดังงา
ออฟออฟเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นหยุดพูดออฟเอาอะไร
เอาเอาเวทครับ เวท defense
เอา defense ไปให้ด้วยก็ได้ defense ด้วย
เวทกับ defense สองอย่าง
นี่นี่เดี๋ยวเอาไอ้เฉียนเข้า เดี๋ยวเฉียนเอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เวทสองอย่างนะ
ครับ โอเคพี่ขอบคุณครับ
งั้นงั้นเดี๋ยว
มีพระสองคนยังรีรีพระเอานะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแม่งคนเดียว
เอาไม่เอาพาเดียว
ไม่เอา
อืมเราไม่เราไม่
พาเดียวเลยนะ
ไม่ไม่เราเราเล่น part เดียวนี่แหละ ไม่ไม่เอาไม่เอา
มันรู้สึกขี้โกงไปอ่ะแบบเมื่อกี้แบบ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ สองสองพาไม่เอาสองพาไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นบัฟบัฟวิสาดให้หน่อย
ภูมิ
buff ครบหรือยังครับสวอต
ภูมิภูมิได้ยินไหม
หมดแล้วครับ
นี่ภูมิให้ออฟเตนตีโดนก่อนค่อยกดเขียวแดงดีกว่ารอบเนี้ย
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
นะ
รอให้ออฟตีโดนก่อนนะค่อยเขียวแดงก็ได้
กูจะทำอะไรวะ จะทำอะไรวะลืม
แต่ไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่ามันของเขียวแดง
ได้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 
รอตีโดนหรืออะไรครับค่อยเขียวแดง
ใช่ใช่ถ้าเกิด damage
Hey, wake up.
ค่อยเขียวแดง
ก็ยังไงมันก็สองตัวอยู่แล้ววัดเขียวแดงเดียวไม่ได้อยู่แล้วสองตัว
อย่าเพิ่งโป๊กอย่าเพิ่งทำอะไรเลยตอนนี้ไม่ต้องติดต่อมา ขออยู่เฉยๆแป๊บนึง
จะรีมังกรไหมจะหมด
รีรีรีเดี๋ยวรีมังกร
รีงั้นออกงั้นออกดีคู่
ออกออกอีกคู่เลย
แป๊บนึงขอรีเกมแป๊บ
User left your channel.
ดูหน้าไอ้อ้วนหน่อยดีวะไอ้เหี้ย
แม่ในรูปไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ชวนไข่ตุ๋นมี
จ่อยเลยตอนเนี้ยมือมือเบลเลอร์เลย
ว่าแล้วทำไมมันถึงมั่นใจจังไอ้เหี้ยมันเอาพระสองนี่หว่าไอ้สัส
พระสอง defense ด้วยประเด็น
พระสอง
กดกดอะไรของ
ล้มเลย
defense นี่มันช่วยอะไรไอ้แบบ defense เนี่ย
ถ้าโล่อะได้เพิ่ม defense มั้ง
แป๊บนึงเดี๋ยวชวนตี้ผมมาอีกรอบ
ชวนตี้ก่อนชวนตี้ก่อน
อ่ะแป๊บนึงแม่งแหลก
ยังฮะ
ทำไมชวนตี้รีออฟเราไม่มา
แป๊บแป๊บแป๊บผมยังไม่ได้กดเข้ามันยังไม่โยนมา รอมันโยนมาก่อน
ตัดพระมึงอ่ะสองคนอ่ะเวทรวมเท่ากูไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้โข่งถามนี้เลดวูดไม่ตะโกนเหรอ
เออไว้เหี้ย
เลดบูทก็มันนั่นแหละ
มีมีมีเดี๋ยวจัดให้
มีอีกตัวมีอีกตัวเดี๋ยวก่อน
รอรอรออีกรอบแล้วเราค่อยพูดดีกว่า
รออีกรอบดีกว่า
เออรออีกรอบดีกว่า
เราเงียบเงียบก่อนให้ไข่ตุ๋นเขามีสมาธิ
ใช่ใช่
เหี้ยเลดวูดไม่รู้เอาหน้าไปมุดไว้ไหน
ผมแคปคำไปแล้วเดี๋ยวเอาไปโพสในใน
ปลาโยนถุงมือกันยังวะเนี่ย
ไปละไปละภูมิมีบัฟมาใช่ไหม
มีมี
ภูมิรอ damage ขึ้นเนาะก่อน
buff ให้ครบนะครับ
ไปนะ
กดยาอะไรครบหรือยังยาบางทียา
ดูดกันดูดกันหรือยัง
ดูแล้วดูแล้ว
สู้ๆครับพี่
อ่ะเราเงียบเลยนะ
พี่ พี่ลองเดินดูจังหวะก่อนครับระยะมันได้อ่ะพี่ไม่ต้องเดินไปหามัน
ไม่ไม่เดี๋ยวรอบเนี้ยเดี๋ยวเล่นแบบนี้แหละอ่ะมันจะจบไปที่รอบสุดท้าย
อย่าเพิ่งชะล่าใจมาถอยมา
แป๊บแป๊บแป๊บไอสัตว์เอ้ย
ที่มันปาแล้ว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 
ปาไม่โดนพี่
ตี
โดนอยู่ออฟ
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเออล่วงสองหมื่น
ออฟขยับ
ปาปา
ผมปาโดนไหมเนี่ย
โดนโดนโดน
ตายแล้ว
ชนะว่ะ
สายสามศูนย์
โอ้
โอ้โหฝัด
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยโอ้ยไม่โกรธแล้วไม่โกรธ
คนลุมไม่
เซิร์ฟแตกเลยเหี้ย